สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมหมัดตอโต้ครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะฮะ สวัสดีผู้ติดตามผู้มีเกียรติทุกทุกท่านเลยนะฮะที่กดติดตามนะครับสำหรับหมัดทอโต้นะฮะวันนี้ผมหมัดทอโต้นะครับ อยู่รถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับ คันนี้เป็น Honda Accord สองจุดศูนย์ อี แอล นะครับ เป็นตัวท็อปเลยนะคันนี้เป็นรถเข้าใหม่นะครับ เป็นรถที่ลูกค้านำเข้ามา turn นะครับ Toyota Camry นะฮะตัวปี สองพันยี่สิบ นะฮะ ตัว สองจุดห้า Hybrid Premium Luxury นะครับ ที่เป็นตัวหลังคา Black Top นะ คันนี้นะครับเป็นรถนะครับสองมือนะครับ รถโครงสร้างเดิมโครงสร้างสวยนะครับ เป็นหนึ่งคันที่น่าใช้นะครับสำหรับ Honda Accord สองจุดศูนย์ อี แอล ปี สองพันสิบหก คันนี้นะครับ ใช้งานมาไม่เยอะนะฮะคันนี้ไม่ หนึ่งแสนสามหมื่นโลนะครับ รถปี สองพันสิบหก นะเป็นตัวท็อปเลยนะคันนี้เสนอขายที่ราคา หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับ Honda Accord สองจุดศูนย์ อี แอล นะปี สองพันสิบหก คันนี้นะครับ ในส่วนของตัวรายละเอียดคันนี้มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมอัดทอโต้จะพาท่านผู้ชมพา เอฟ ซี นะฮะรับชมคันนี้รายละเอียดคันนี้ไปพร้อมกันเลยนะครับ ในส่วนของตัว part ตัวโครงสร้างนะครับ บอกเลยว่าคันนี้ได้รถเดิมโครงสร้างสวยนะครับการันตีเรื่องชนหนักเหมือนเดิมเช่นเคย จากบริษัททอโต้เรานะครับ ในส่วนของตัวล้อนะครับ ได้เป็นล้อแม็ก two-tone นะครับ ของแท้ของเดิมเลยขนาด สิบแปด นิ้วนะฮะมาพร้อมกับยางแก้มเตี้ยนะครับรถสวยๆนะฮะตัวทรงนะครับตัว body นะครับยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับสำหรับ Honda Accord สองจุดศูนย์ อี แอล คันนี้นะครับปี สองพันสิบหก นะครับไมล์หนึ่งแสนสามหมื่นโลนะครับราคา หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับใครที่เป็นสาวก Honda บอกเลยคันนี้ไม่ควรพลาดนะครับสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเข้ามาได้ที่ผมบัตรทอโต้นะฮะศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์นะครับ สี่ สี่ ศูนย์ ห้า นะครับสำหรับในส่วนของตัวรายละเอียดคันนี้นะครับ ไฟหน้าเนี่ยนะผมบอกเลยได้เป็นไฟหน้าแท้เดิมด้วย แล้วก็เป็นไฟหน้า แอล อี ดี นะไฟ Daytime Light แบบเต็มระบบนะครับ รวมถึงในส่วนของตัวไฟตัดหมอกก็เป็นหลอด แอล อี ดี เช่นเดียวกันนะฮะ ตัวกระจังหน้าโครเมียมนะครับ ยังคงสวยๆนะฮะรถคันนี้บอกเลยว่าล้างนะครับ ขัดสีนะฮะขัดเงานะครับ ตั้งขายได้เลยนะครับรถตั้งขายได้เลย ไม่มีเก็บงาน ไม่มีเก็บสีเลยนะครับ ลูกค้าค่อนข้างใช้รถนะฮะค่อนข้างดูแลรักษามาดีนะครับสำหรับลูกค้าเก่านะครับ เป็นรถ turn นะที่ลูกค้านำมา turn กับ Toyota Camry นะครับไฟหน้าแท้เดิมทั้งสองข้างนะครับ เป็นไฟ แอล อี ดี ไฟ Daytime Light นะครับ แบบเต็มระบบนะครับนี่เลยนะครับไฟตัดหมอกก็เป็น แอล อี ดี เช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของตัวโครงสร้างตัวถังนะคันนี้ได้เป็นกระจกนะครับของ Honda แท้เดิมทั้งคันนะครับสำหรับใครที่เป็นสาวกอ่า Accord เนี่ยนะคันนี้เป็นหนึ่งคันที่ผมแนะนำเลยนะครับรถปี สิบหก นะครับไมล์แสนสามราคา หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ภายในเป็นสีเบจเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ ไฟหน้าออโต้นะครับตัวปัดน้ำฝนเป็นออโต้นะครับ มีม่านไฟฟ้านะครับ ในส่วนของตัวจอมีกล้องหลังนะครับมีกล้องบันทึกนะฮะตัวกระจกนะครับมองหลังเป็นกระจกออโต้ตัดแสงนะครับภายในห้องโดยสารคันนี้นะมี Navigator ให้ด้วยนะครับก็เป็นตัวท็อปสุดเลยสำหรับ Honda Accord นะครับปี สองพันสิบหก นะครับเครื่อง สองจุดศูนย์ นะฮะเป็นตัว อี แอล นะครับมาดูในส่วนของตัวโครงสร้างนะครับ ฝากระโปรงด้านหน้าและตัวเครื่องยนต์ นะครับนี่เลยนะตัวเครื่องยนต์สภาพสวยๆนะครับสภาพแห้งๆเลยนะครับไม่มี รอยเยิ้มนะครับรอยรั่วนะครับรอยซึมนะฮะในส่วนตัวประกงประเก็นต่างๆไม่มีรอยแลบเลยนะครับระหว่างฝาวาล์วนะครับแล้วก็ตัวโครงสร้างต่างๆนะครับบอกเลยว่ารถสวยนะครับนี่เลย รถสวยนะตัวเบ้าชงเบ้าโช้คต่างๆนะครับตัวโครงสร้างเดิมๆสวยๆเลยนะครับตัวคานฝั่งด้านซ้ายนะครับสีเดิมๆสีด้านๆแบบนี้นะครับพร้อมกับในส่วนของตัวนะครับระบบเบรก เอ บี เอส นะครับมีติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของตัวฝากระโปรงนะครับรถไม่มีแกะไม่มีเก็บนะครับในส่วนตัวเรื่องสีมาเลยนะครับหัวนงหัวน็อตต่างๆนะครับไม่มีรอยถลอกลอกล่อนนะครับรถสวยนะครับรถเดิมนะที่สำคัญเป็นรถสองมือที่ลูกค้าใช้นะค่อนข้างรักษาเลยนะครับดูรายละเอียดได้เลยนะครับตัวแก้มตัวคานต่างๆนะครับเดิมๆสวยๆสีด้านๆแบบนี้เลยนะครับตัวเครื่องยนต์นะครับไม่มีเยิ้มนะครับไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับตัวโครงสร้างต่างๆนะครับนี่เลย นะครับเม็ดองเม็ดอาร์ตนะฮะชัดเจนนะครับทุกๆตำแหน่งเลยนะครับสำหรับตัวฝากระโปรงนะครับได้เป็นฝากระโปรงแท้เดิมนะครับสตรงสติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบ นะเป็นสีด้านๆแบบนี้นะครับแผงตัวกันความร้อนก็อยู่ในสภาพสวยนะครับไม่มีรอยขาดรอยร่อนรอยเปื่อยนะครับตัวโครงสร้างตัวคานด้านหน้านะครับไม่มี เรื่องชนหนักนะฮะหรือว่าก๊อปปี้นะครับแม้แต่นะครับชนเบาเนี่ยนะคันนี้คันนี้แทบไม่มีเลยและอย่างที่บอกว่ารถเข้ามานะครับล้างขัดสีนะครับทำความสะอาดทำสปานะครับตั้งขายได้ทันทีเลยนะนี่ก็คือตัวโครงสร้างรายละเอียดนะครับทั้งตัวคานหน้าตัวแก้มนะครับตัวแขนฝั่งด้านซ้ายด้านขวานะครับนี่เลยนะครับ รายละเอียดต่างๆเม็ดองเม็ดอาร์ตชัดเจนทุกจุดนะครับชัดเจนทุกจุดมีความลึกนะของตัวเม็ดอาร์ตนะครับขนาดเท่าๆกันนะตัวทรงตัวสีต่างๆนะครับดูได้เลย นะครับตัวซุ้มโช้คเบ้าโช้คต่างๆเม็ดองเม็ดอาร์ตชัดเจนหัวนงหัวน็อตนะครับไม่มีแกะเลยนะครับไม่มีแกะเลยนะครับน็อตฝากระโปรงนะครับเดิมๆนะครับทั้งสองข้างนะครับตัวฝากระโปรงนะครับเป็นสี ด้านๆเดิมๆแบบนี้นะครับซิลิโคนซิลิโคนเดิมทุกจุดนะก็นะครับใครได้ไปใช้หรือว่ากำลังหาอยู่คันนี้ผมแนะนำนะครับรถสวยนะครับใช้งานน้อยนะครับรถปี สองพันสิบหก นะครับภายในเป็น ภายในสีเบจเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับมาพร้อมกับตัวนะครับล้อแม็กนะฮะ two-tone ขนาด สิบแปด นิ้วนะครับยางเป็นยางแก้มเตี้ยปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะบอกเลยว่านะทรงเนี่ยรูปหล่อมากๆนะฮะจัดทรงตัวทรงรถเนี่ยนะครับได้ที่เลยนะครับสำหรับตัวรถนะครับ มาดูในส่วนตัวบริเวณรอบข้างนะครับตัวเหลี่ยมตัวสันนะครับตัวโครงสร้างต่างๆนะครับชัดเจนนะครับตัวพงตัว part นะครับบริเวณ ช่องไฟนะครับของตัวประตูเองนะครับเสมอเสมอชิดๆแบบนี้เลย นะครับช่องไฟนะครับตัวเหลี่ยมตัวสันเห็นไหมฮะ คมชัดมากๆนะครับเป็นสันเป็นแนวแบบนี้เลยนะครับกระจกมองข้างนะครับมีไฟ แอล อี ดี ให้นะตัวกระจกก็เป็นสีตัวเดียวตัวถังนะมีกล้องอ่าสามร้อยหกสิบนะครับบริเวณตัวกระจกทั้งฝั่งด้านซ้ายและฝั่งด้านขวา นะครับมือเปิดโครเมียมนะครับเหลี่ยมสันชัดเจนนะครับประตูหน้าประตูหลังนะครับดูความ balance ของตัวเหลี่ยมสันนะฮะไม่มีเพี้ยน ไม่มีเพี้ยนนะครับช่องฟงช่องไฟต่างๆนะฮะนี่เลย ช่องไฟนะครับกระจกได้เป็นกระจกแท้เดิมนะครับกระจกหน้านะครับได้เป็นกระจกหน้าแท้เดิมนะครับได้เป็นกระจกหน้าแท้เดิมนะครับ มาดูในส่วนของตัว บริเวณภายในนะครับด้านข้างก็จะมีชุดแต่งโครเมียมนะครับนี่เลยตกแต่งโครเมียมบริเวณขอบกระจกให้ด้วยนะครับในส่วนตัวภายในก็นะครับสะอาดนะภายในจะเป็น สีเบจนะฮะภายในเป็นสีเบจนะครับภายในสะอาดเบาะตึงเบาะสวยนะครับ นี่เลยเบาะไฟฟ้านะครับคู่หน้านะครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับเป็นเบาะสีเบจนะครับรายละเอียดในส่วนตัวคอนโซลนะครับเดิมๆสวยๆเลยจอแยกออกเป็นสองชิ้นนะครับในส่วนตัวจอมีกล้องหลังให้นะครับมีจอนะครับด้านนอกนะครับแล้วก็จอด้านในคอนโซลให้นะครับก็แยกการทำงานนะครับในส่วนตัวจอนะครับคอนโซลก็จะมีในส่วนของตัวลายไม้ตกแต่งมาให้เพิ่มความสปอร์ตหรูหราภายในห้องโดยสารนะครับ ในส่วนตัวภายในห้องโดยสารเนี่ยนะครับมีพรมนะครับกันเลอะ กันเลอะกันเปื้อนกันน้ำเนี่ยนะครับให้ทั้งคันเลยครับตัวโครงสร้างตัวคานต่างๆนะครับดูได้เลยนะครับหัวนงหัวน็อตประตูฝั่งนะครับด้านซ้ายนะครับฝั่งโดยสารเนี่ยนะครับไม่มี รอยแกะรอยขยับรอยไขมาเลยนะครับเดิมๆสวยๆนะครับบริเวณ ซอกนะฮะก็นะครับเดิมๆสวยๆนะแก้มนะครับน็อตเนิร์ดไม่มีแกะไม่มีขยับมานะครับสำหรับ Honda Accord ปี สองพันสิบหก คันนี้เป็นเครื่อง สองพัน นะครับเป็นตัว อี แอล เป็นตัวท็อปเลยนะครับเป็นตัวท็อปเลยนะครับมาดูภายนอกโดยสารนะครับก็เป็นแอร์แยกซ้ายขวานะครับสามารถเลือกปรับอุณหภูมินะครับของแต่ละฝั่งได้เลยนะฮะตัวกระจกก็ เป็นกระจกออโต้ตัดแสงนะครับมีกล้องบันทึกหน้ารถให้นะฮะแล้วก็ตัวนี้ก็มีติดตั้งกล้องมาให้เพิ่มเติมนะฮะนี่เลย สภาพสวยนะฮะรถน่าใช้นะครับสะอาดสะอ้านเลยทีเดียวนะครับเกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับนี่เลยนะครับคอนโซลคอนโซลกลางต่างๆนะครับก็นะครับออกแบบดีไซน์ลงตัวนะครับสวยงามนะครับตกแต่งด้วยลายไม้นะครับเพิ่มความหรูหราให้กับภายนอกโดยสารนะครับสำหรับอ่า Honda Accord นะครับที่พักแขนนะครับหรือห้องเก็บของนะครับก็ นะครับค่อนข้างที่จะอ่านะครับกว้างนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะลึกนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัวอ่านะครับช่องเสียบต่างๆเนี่ยนะครับอยู่ที่บริเวณนะครับภายอ่าในห้องเก็บของนะครับ ชิ้นนงชิ้นหนังต่างๆเนี่ยนะครับบอกเลยว่ายังคงสวยๆตึงๆอยู่เลยนะครับไม่มีเปื่อยไม่มีขาดนะครับตัวบงตัวเบาะ นะครับแผงประตูประตูต่างๆนะครับ ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะครับเดี๋ยวรายละเอียดฝั่งด้านนู้นนะครับเราจะพาไปดูกันนะครับนี่ก็เป็นภายในห้องโดยสารนะครับของอ่า Honda Accord นะครับดูได้เลยหลังโครงหลังคาสวยนะครับสะอาดสะอ้านเลยนะครับไม่มีรอยเลอะรอยเจิมนะครับสภาพสวยมากภายในห้องโดยสาร สะอาดนะฮะสะอาดเลยนะครับแล้วก็ตัวโครงสร้างนะฮะของตัวกระดูกงูเนี่ย นะครับรถสวยนะครับรถสวยคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่ผมได้มีโอกาสนะครับได้เข้าไปดูในส่วนตัวโครงสร้างนะครับของตัวรถเห็นไหมฮะเม็ดองเม็ดอาร์ตต่างๆนะครับชัดเจนนะครับตัวรายละเอียดตัวโครงสร้างเนี่ยนะครับตัวรถเนี่ยนะครับไม่มีชนนะครับไม่มีพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนนะครับเม็ดอาร์ตเนี่ยกลมๆนะครับลึกๆนะครับรายละเอียดโอ้โหดูเลยฮะ ชัดมากนะครับตัวชัดมากนะครับเม็ดอาร์ตตามกระดูกงูต่างๆนะครับสวยๆเนียนๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวดูในส่วนของตัวภายนอกโดยสารนะครับด้านหลังกันนะครับมือเปิดก็นะครับตกแต่งด้วยโครเมียมนะครับตัวช่องกระจกก็ตกแต่งด้วยโครเมียมนะครับในส่วนตัวช่องไฟต่างๆนะครับดูได้เลยนะฮะระยะการห่างนะครับของตัวช่องไฟเนี่ยนะครับเสมอเสมอกันเลย นะครับเสมอเสมอกันเลยนะครับแล้วก็ ภายนอกโดยสารนะครับด้านหลังนะหลักๆก็นะครับจะเป็นอ่าสีเบจนะครับจะเป็นสีเบจนะครับห้องโดยสารเบาะเบิดตึงเลยนะฮะไม่มีเปื่อยไม่มีขาดนะครับแล้วก็ในส่งตัวที่นะครับพักแขนนะครับวางแขนหรือนะครับใส่แก้วลงแก้วน้ำต่างๆนะครับก็สภาพสวยนะครับมีช่องเอาไว้สำหรับนะครับเอามือเอื้อมไปหยิบของภายในห้องเก็บสัมภาระได้ด้วยนะครับสำหรับในส่วนตัวภายใน นะครับ นี่เลยนะก็นะครับเอาพับขึ้นก็สามารถโดยสารได้ถึงสามที่นั่งนะครับก็เพียงพอสำหรับห้องโดยสารกว้างๆนะครับห้องโดยสารโปร่งๆแบบนี้นะครับเบาะเบอะตึงสวยนะครับไม่มีเปื่อยไม่มีย่นไม่มีขาด นะครับภายในนะครับอย่างที่บอกนะครับปูพงปูพรมมาให้ทั้งคันนะครับรถคันนี้บอกเลยว่าสวยนะฮะเอามาตั้งขายนะครับได้ทันทีเลยนะครับหลังจากล้างขัดสีทำสปา ภายในห้องโดยสารทำความสะอาดฆ่าชงฆ่าเชื้อนะครับตั้งขายได้เลยนะครับรถไม่มีเก็บงานนะครับไม่มีเก็บสีนะครับไม่มีเก็บงานเรื่องตัวถังเลยนะครับแผงประตูประตูต่างๆนะครับก็อยู่ในสภาพสวยนะครับไม่มีรอยเลอะเทอะเปื้อนนะครับ ขอบซิลิโคนประตูนะครับเดิมๆสวยๆเลยนะครับบริเวณห้องโดยสารก็จะมีนะครับแอร์ให้สองช่อง นะครับภายในห้องโดยสารนะครับด้านหลังก็จะมีนะครับม่านไฟฟ้าให้ด้วยนะครับนี่เลย รวมถึงหลังคานะครับค่อนข้างสะอาดสะอ้านเลยทีเดียวนะครับมาดูในส่วนตัวโครงสร้างนะครับตัวโครงสร้างตามกระดูกงูต่างๆนะครับนี่เลย นะฮะเดี๋ยวแกะให้ดูเลยนะเห็นไหมครับตัวโครงสร้างของตัวกระดูกงูเม็ดโอเม็ดอาร์เนี่ยเรียกว่าเป็นตับๆเลยนะครับเม็ดอาร์ลึกๆนะครับเม็ดอาร์กลมๆนะครับมีขนาดเท่ากันความลึกเท่ากันนะฮะระยะระยะห่างระยะห่างเสมอกันนะครับในส่วนตัวเม็ดอาร์ตามกระดูกงูต่างๆนะครับนี่เลย นะครับตัวรถนะครับการันตีได้เลยนะฮะว่านี่คือรถนะที่ลูกค้าเข้ามาเชิญแล้วก็เป็นรถสวยมากนะนะครับมีในส่วนตัวม่านให้ด้วยนะครับนี่เลย นะครับมีม่านแมนนวลให้นะครับฝั่งนะครับห้องโดยสารด้านหลัง นะครับนี่เลย เป็นม่านแมนนวลนะครับ อ่ะนะฮะจะเกาะไม่ได้นะครับไม่ถนัด นะครับก็เป็นหนึ่งคันน่าใช้นะครับราคา หกแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับใครที่เป็นสาวก Accord หรือว่านะครับอยากจะหารถนะฮะอ่านะครับคาร์ดแบบนี้ใช้นะบอกเลยว่าคันนี้ก็ตอบโจทย์นะครับตัวเหลี่ยมตัวสันตัวโครงสร้างต่างๆนะครับสวยๆเลยนะครับมาดูในส่วนตัวบริเวณด้านท้ายนะคันนี้ก็นะครับได้เป็นไฟท้ายแท้เดิมนะครับเป็นไฟท้ายขาวแดงนะครับไฟเบรกนะครับไฟหรี่เนี่ยเป็น แอล อี ดี นะครับไฟเลี้ยวไฟถอยนะครับยังเป็นหลอดไส้อยู่ในส่วนของบริเวณด้านหลังทั้งฝั่งด้านซ้ายและฝั่งด้านขวานะครับมีไฟทับทิมให้นะครับมีในส่วนของตัวสปอยเลอร์ให้นะครับบริเวณด้านท้าย นะครับบริเวณด้านท้ายนะครับแล้วก็นะครับกล้องหลังนะครับโรงงานติดมากับรถนะครับตัวบงตัวเบาะก็นะครับสามารถพับได้ในส่วนของตัวห้องโดยสาร นะครับนี่เลย นะครับรถสวยๆนะครับรถเดิมๆนะครับตัวโครงสร้างสวยโครงสร้างเดิมนะกระจกแท้รอบคันนะครับเดี๋ยวดูในส่วนของตัวห้องโดยสาร นะครับห้องโดยสารต่างๆนี่เลยห้องเก็บสัมภาระนะก็นะครับค่อนข้างกว้างค่อนข้างลึกเลยนะครับรวมถึงตัวโครงสร้างนะฮะเห็นไหมฮะ โครงสร้างเดิมนะครับตะคงตะเข็บต่างๆเดิมๆสวยๆเลยนะครับสีก็เป็นสีด้านๆแบบนี้ไม่มีผิดเพี้ยนนะครับสีเท่ากันทุกจุดเสมอเท่ากันทุกจุดนะครับในส่วนตัวโครงสร้างนะครับนี่เลย รายละเอียดนะครับภายนอกโดยสารนะครับก็ค่อนข้างสะอาด นะครับก็ค่อนข้างสะอาดนะครับดูในส่วนตัวฝากระโปรงเม็ดองเม็ดอาร์ตต่างๆนะครับซิลิโคน นะครับซิลิโคนเดิมเนี่ยอะเลปจิกเนี่ยติดเลยเห็นไหมครับอะเลปจิกนี่ติดเลยนะครับตัวไฟท้ายก็เป็นไฟท้ายเดิม นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวรายละเอียดนะครับด้านใน นะครับนี่เลยหัวนงหัวน็อตฝากระโปรงกระโปรงเนี่ยไม่มีแกะไม่มีขยับไม่มีถอดมาเลยนะครับไม่มีรอยถลอกลอกล่อนนะครับของตัวน็อตฝากระโปรงเองนะเม็ดองเม็ดอาร์ตต่างๆอยู่ครบนะครับซิลิโคน นะครับซิลิโคนเดิมนะครับตะเข็บเดิมตัวฝากระโปรงนะครับไฟท้ายนะครับแท้เดิม นะครับไฟท้ายแท้เดิมนะครับแล้วก็ ในส่วนของตัวน็อตฝากระโปรงนะฮะดูได้เลยนะครับไม่มีแกะไม่มีขยับมาเลย รายละเอียดในส่วนของตัวด้านในนะครับ ดูร่องน้ำนะครับตามตะคงตะเข็บด้านท้ายเนี่ย นะฮะร่องน้ำเดิมตะเข็บเดิมนะครับรายละเอียดเดิมนะครับตัวฝาตัวด้านท้ายเนี่ยนะครับการันตีได้เลยนะครับตัวรถนะครับไม่มีชนหรือก๊อปปี้มาอย่างแน่นอนนะครับเป็นรถมือสองอีกหนึ่งคันที่ลูกค้านำเข้ามาเทิร์นแล้วก็สวยมากๆนะครับบอกเลยว่าเป็นรถเกรด A ได้เลยนะครับคันนี้เป็นรถเกรด A ได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวดูในส่วนของตัวโครงสร้างด้านในกัน นะครับโครงสร้างด้านในก็ นะครับมีเครื่องไม้เครื่องมือนะฮะติดตั้งติดมากับรถเนี่ยอยู่ครบๆเลยนะครับล้อนะก็เป็นล้อแม็กนะฮะเป็นล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้วนะครับพร้อมกับยางเนี่ยนะครับสามารถฉุกเฉินเนี่ยสามารถเปลี่ยนใส่ได้ทันทีเลยนะครับรวมถึงตัวโครงสร้างสำคัญนะครับดูรอยทางมะพร้าวเห็นไหมครับรอยทางมะพร้าวเดิมๆสีด้านในเป็นสีด้านๆแบบนี้นะครับรอยทางมะพร้าว นะครับเดิมๆนะครับตัวตะคงตะเข็บตัวโครงสร้างต่างๆนะครับนี่เลยอ่ะนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับตะเข็บด้านในตัวโครงสร้างด้านในนะครับเห็นไหมฮะ นี่เลยนะครับแล้วก็บริเวณอ่านะครับ ฝั่งด้านซ้ายและฝั่งด้านขวาเห็นไหมครับรอยทางมะพร้าวสีขาวไข่นะครับผ่านการใช้งานมานะครับแล้วก็รอยทางมะพร้าวนะครับสีขาวไข่เห็นไหมครับผ่านการใช้งานมานะครับแม้แต่ซอกด้านในนะฮะให้ดูกันแบบนี้นะครับนี่เลยนะครับสำหรับในส่วนตัวโครงสร้างนะครับนอกจากนะภายนอกจะสะอาดแล้วตัวโครงสร้างนะครับก็ได้เป็นตัวโครงสร้างเดิมๆนะครับสำหรับ Honda Accord ปี สองพันสิบหก คันนี้ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ นะครับ สี่ สี่ ศูนย์ ห้า นะครับเบอร์นี้เบอร์หมัดทออโต้นะครับกับตัว Honda Accord สองจุดศูนย์ อี แอล นะฮะตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดปี สองพันสิบหก ไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่น โลนะครับราคา หกแส สนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเป็นรถสองมือที่ลูกค้าใช้นะค่อนข้างดูแลรักษามาดีนะครับก็ขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆนะครับนอกจากจะมาอุดหนุนรถที่บริษัททอโต้แล้วนะครับยังนำรถสวยๆนะเข้ามา turn ให้เรานะครับได้ดูแลต่อนะครับบอกเลยนะใครได้ไปก็ถือว่านะครับโชคดีเลยสำหรับรถปี สองพันสิบหก สวยๆแบบนี้นะครับล้อแม็กก็เป็นล้อแม็กนะครับ ปัดเงา two-tone นะครับล้อเป็นล้อขนาด สิบแปด นิ้วยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทั้ง สี่ เส้นนะครับดูตัวโครงสร้างนะครับ ตัวเหลี่ยมตัวสันนะครับชัดเจนนะครับตัวโครงสร้างตัวเหลี่ยมตัวสันนะครับในส่งตัวซุ้ม เห็นไหมครับบางๆเลยนะครับบางๆเลยนะครับช่องพงช่องไฟต่างๆนะครับนี่เลยช่องไฟนะครับมือเปิดเป็นโครเมียมกระจกแท้เดิมกระจกแท้เดิมนะครับบริเวณ ภายในห้องโดยสารฝั่ง นะครับด้านขวาเห็นไหมฮะ สะอาดทุกชิ้นนะครับสะอาดทุกชิ้นเลยสำหรับในส่งตัวภายในนะครับเบาะสวยๆตึงๆนะครับตัวโครงสร้างไม่มีนะครับรอยเป่านะครับรอยเคาะมานะครับสีเป็นสีเดิมๆหมดเลยนะฮะสีเสมอกันนะครับทั้งชิ้นทั้งฝั่งเลยนะครับแล้วก็ตัวโครงสร้าง นะครับตามกระดูกงูเห็นไหมฮะรถโครงสร้างสีเดิมนะฮะตัวกระดูกงูต่างๆดูเม็ดอาร์ตนะครับไม่มีหายนะฮะตัวเม็ดอาร์ตเนี่ยไม่มีหายเห็นไหมครับโอ้โหเม็ดอาร์ตชัดเจนมากๆนะครับนี่เลยตัวโครงสร้างรายละเอียดนะครับตามกระดูกงูเนี่ยนะครับเราแกะให้ดูแบบนี้เลยนะครับแกะให้ดูแบบนี้ให้เห็นกันแบบนี้นะครับว่ารถสวยจริงๆในส่วนของตัวโครงสร้างนะครับแผงประตูประตูต่างๆนะครับไม่มีเปื่อยไม่มีขาดไม่มีรอยเลอะเทอะรอยขีดข่วนต่างๆเลย นะครับมีไฟแสงสว่างให้บริเวณด้านท้าย ของแต่ละประตูเนี่ยนะครับให้ทั้งสี่บานเลยนะครับม่านก็เป็นม่านแมนนวลนะครับม่านข้างแมนนวลนะครับก็มีติดตั้งมาให้นะครับ อ่ะนะครับมาดูในส่วนตัวโครงสร้างนะครับฝั่งด้านหน้านะได้เป็นกระจกแท้เดิมนะครับตัวเปิดก็เป็นนะครับโครเมียมนะครับพร้อมกับ กุญแจนะครับที่ รองรับในส่วนของตัวนะครับสัญญาณนะครับก็ นะครับเปิดปิดเนี่ยสามารถล็อกได้ทันทีเลยจากตัวตัวรับสัญญาณบริเวณนี้นะครับตัวช่องฟงช่องไฟต่างๆเห็นไหมครับ ช่องไฟชิดๆเลยนะครับตัวเหลี่ยมตัวสันนะครับดูได้เลยนะครับประตูฝั่งนะครับ ด้านขวาหลังนะครับประตูหน้าด้านขวานะครับตัวเหลี่ยมตัวสันเนี่ยคมๆสวยๆเลยนะฮะคมๆสวยๆเลยนะครับนอกจากตัวภายนอกแล้วดูตัวภายในนะครับภายในก็สะอาดนะครับรถน่าใช้มากๆนะครับสำหรับ Honda Accord สองจุดศูนย์ อี แอล ปี สองพันสิบหก ไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่น โลนะครับเสนอขายที่ราคา หกแสนสองหมื่นเก้าพัน เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับปรับได้นะครับแปดทิศทาง นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวซอกนะครับตัวรายละเอียดต่างๆหัวนงหัวน็อตไม่มีแกะเลย นะครับซอกเดิมนะครับสีเดิมเม็ดองเม็ดอาร์ตต่างๆชัดเจนตัวโครงสร้าง นะครับ เดิมๆสวยๆนะครับนี่เลย นะครับน็อตตรงน็อตกรไม่มีแกะนะครับน็อตตรงน็อตกรไม่มีแกะนะครับตัวโครงสร้างตัวรายละเอียดนะครับสวยๆเดิมๆนะครับแล้วก็บริเวณซอกแก้มนะครับฝั่งนะครับด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยนะฮะน็อตเนิร์ดเนี่ยไม่มีแกะไม่มีขยับเลยนะครับสังเกตดูสีทั้งสองชิ้นเห็นไหมครับ สีเท่าๆกันเลยนะครับไม่มีเหลื่อมไม่มีเก่าไม่มีใหม่นะครับสำหรับในส่วนตัวอ่านะครับอะไหล่ตามชิ้นต่างๆนะครับบริเวณภายใน นะครับคันนี้ก็อ่าเป็นนะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน นะครับก็ควบคุมเกือบทั้งหมดเลยนะครับเป็น push start อยู่ฝั่งด้านซ้ายนะฮะนี่เลย นะครับนี่ก็สตาร์ทเครื่องเรียบร้อย นะครับนี่เลยภายนอกโดยสารนะครับตัวหน้าปัดก็แยกเป็นนะครับหน้าปัดแบบสามชิ้นนะครับฝั่งซ้ายมือวัดรอบตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นในส่วนตัวความเร็วนะครับแล้วก็ในส่วนตัวเลขไมล์อุณหภูมิตำแหน่งของเกียร์นะครับฝั่งขวาสุดนะครับก็เป็นสัญลักษณ์ต่างๆนะครับเกจน้ำมันเกจความร้อน นะครับจอเนี่ยแยกเป็นสองจอนะครับนี่เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าในส่วนตัวเกียร์ถอย นะครับกล้องนะครับชัดๆสวยๆเลยนะครับกล้องชัดๆสวยๆเลยแยกเป็นสองจอนะครับจอคอนโซลนะครับแล้วก็จอคอนโซลกลางนะครับก็ นะครับค่อนข้างลงตัวสวยงามนะแอร์ก็แยกเป็นสองฝั่งนะครับเช่นเดียวกันนะครับแอร์ก็แยกเป็นสองฝั่งเช่นเดียวกันนะครับบริเวณคอนโซลกลางก็ออกแบบดีไซน์พื้นที่เก็บของเก็บของเนี่ยนะครับดูเลยว่าลงตัวมากๆนะครับในสองตัวพื้นที่ต่างๆนะคอนโซลคอนโซลกลางต่างๆเห็นไหมฮะ สวยๆเลี่ยมๆนะครับบริเวณนี้ก็เป็นตัวควบคุมนะครับสำหรับม่านไฟฟ้านี่เลยอ่ะเดี๋ยวเปิดทำงาน เห็นไหมฮะม่านไฟฟ้าทำงานนะครับตัวนี้เวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลังหรือว่ารถมีการนะครับถอยหลังเนี่ยตัวม่านไฟฟ้าก็นะครับปรับลงโดยอัตโนมัตินะครับสำหรับในสองตัวม่านไฟฟ้าด้านหลัง นะกระจกออโต้ตัดแสงนะครับนี่เลยกล้องบันทึก นะแท้เดิมจากโรงงานนะสภาพคอนโซลคอนโซลทั้งนะห้องโดยสารเนี่ยนะสภาพสวยสภาพเรียบ นะฮะเป็นหนึ่งคันที่ผมแนะนำนะครับสำหรับ Honda Accord นะใครที่เป็นสาวกอ่า Honda Accord นะครับกำลังหา Accord ใช้นะคันนี้เป็นหนึ่งคันที่น่าใช้นะฮะเป็นรถเทิร์นไมล์น้อยนะครับเจ้าของเก่าดูแลมาดีเลยนะครับเจ้าของเก่าดูแลมาดีเลยโดยเฉพาะตัวโครงสร้างนะครับการันตีการันตีจากทออโต้นะครับตัวรถไม่มีนะครับชนหนักมาอย่างแน่นอนนะครับตัวรถตัวโครงสร้างนะครับไม่มีจมน้ำนะครับไม่มีพลิกคว่ำนะครับมาอย่างแน่นอนนะครับดูตัวโครงสร้าง ตามกระดูกงูต่างๆเห็นไหมครับนี่เลย นะครับแกะให้ดูแบบนี้เลยนะครับกระดงกระดูกงูนะเม็ดองเม็ดอาร์ตต่างๆนะครับตัวโครงสร้างชัดเจนมากๆนะชัดเจนมากๆเลย นะครับการันตีได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับตัวรถไม่ผ่านการชนหรือก๊อปปี้ไม่ผ่านการพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนนะครับบริเวณซอกต่างๆรายละเอียดต่างๆเนี่ยนะครับบอกเลยนะฮะเดิมๆนะครับเดิมๆนะครับตัวโครงสร้างตัว part ตัว body สวยๆเดิมๆเลยนะครับสำหรับ Honda Accord นะฮะ สองจุดศูนย์ อี แอล ปี สองพันสิบหก นะครับคันนี้ไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่น โล เสนอขายที่ทอโต้นะครับ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท เป็นรถสองมือนะฮะเป็นรถที่ลูกค้านำเข้ามา turn ลูกค้าดูแลดีนะครับในส่วนตัวรถนะลูกค้านำเอา Honda Accord คันนี้มา turn กับ Toyota Camry ปี สองพันยี่สิบ นะครับคันนั้นเป็นตัว สอง สองจุดห้า Hybrid Premium Luxury นะครับเป็นตัว Black Top ท็อปสุดๆนะที่นะลูกค้าเอาเข้ามา turn แล้วก็ขับรถกลับเลยนะครับ ใครที่เป็นสาวกนะฮะ Honda นะก็เป็นหนึ่งคันที่แนะนำกับราคาโดนๆนะ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน รถใหม่นะครับ หนึ่งแสนสามหมื่น โล ออปชั่นครบๆภายนอกสวยๆภายในสะอาดสะอ้านรถน่าใช้นะฮะตัวเครื่องยนต์สภาพแห้งๆเลยนะติดต่อเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ นะครับ สี่สี่ศูนย์ห้า นะครับนี่เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมหมัดทอโต้นะครับก็ขอบพระคุณ เอฟ ซี ท่านผู้ชมนะครับที่กดติดตามกดรับชมนะฮะสามารถคอมเมนต์ติชมกันได้นะครับผมหมัดทอโต้ยินดีน้อมรับทุกคำติชมนะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ